โอ้ย ฝั่งทางนู้นตลาดไทยก็ยังไม่เห็นขอเพียงจึกอีกหนึ่งรอบ
อะไร นี่เอวเคล็ดหมดแล้วเนี่ย อุ้ย จะไปจงไปจึกอะไรล่ะ
เขาชอบจึกจึก
ร้องไม่เป็นเลยอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หยอกเล่นแหม
เขาหยอกพี่ชายเขาเล่น
เออ เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆละ
อะไรอ่ะ
เก่งกาจมาแล้ว
ยังไง
อะไร แต่งตัวดี
นะ
จัดเลยดิ
แต่งอะไรเดี๋ยวแต่งตัวดี
ฮะ แต่งตัวดี
มึงดูยังไงแต่งตัวดี กูก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ยข้างนอกสีเขียวในสีแดง แต่งตัวเหมือนพริกแด้
ทีมงานเขาเตรียมไว้ให้แล้วใส่ให้ดูดี
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพอดีว่าเมื่อกี้อาเป็ดโทรมา
ว่ายังไง
บอกว่ามีงบให้สองก้อน
เงินเหรอ
ที่ อะไรมึงเนี่ย
เอามาป้ายหน้ามึงไงเรา
ได้ยินไม่ได้
ไม่ใช่เงินเงิน
เงินเออ
เงิน
มีให้สองก้อนเขาอยากทำหนัง
โอ้
อุ้ย
จะสร้างหนัง
เพราะว่าสมัยก่อนอาเป็ดทำผู้ชายหลั่นล้าก็ดังมาก
เออ
ใช่
มนต์รักโสบังคอเป็นละครดังมาก
ถูกต้อง
ตอนนี้ละครคุณธรรมกำลังดังในโซเชียล
ใช่
เขาอยากให้ผมเนี่ยมาเป็นผู้กำกับ
อ๋อคุณเป็นผู้กำกับเหรอ
ถูกต้อง
แล้วนักแสดงหาที่ไหน
หาบนเวทีนี่แหละ
หาคนนี้
หาบนนี้เลย เป็นละครคุณธรรมเขาอยากหานางเอกมาทำแบบ ละคร
เออดีครับดีดีดี
นางเอกเนี่ยเราพอจะหาใครสักคนได้ไหมนางเอก
หาใครก็ได้ที่ไม่ใช่อีนี่อ่ะ
จะ
มันมีหนูคนเดียวค่ะ
คงเป็นไป
อ๋อ
ไปไม่ได้แล้วเพราะว่านางเอก
เออ
มีผู้หญิงบนเวทีแค่คนเดียว
จริงค่ะคุณพี่
จำเป็นต้องเป็นเขา
ใช่ฮะมีนางเอกก็ต้องมีพระเอก
แล้ว ถูกต้อง
พระเอกใคร
พระเอกคุณสมบัติคุณสมบัติต้องยังไง
คือสมมติว่าต้องเสียงหล่อ
เหรอ เสียงยังไงนะ
คุณได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
งั้นงั้นขอเทปหน้ากล้องคุณเชียร์ตลาดเชิญยิ้มเชิญหล่อยแบบเสียงพระเอกหน่อย
เออ
ขอกล่าวสวัสดีสำหรับบรรดาแฟนๆพี่น้องผู้สูงเกียรติพ่อค้าแม่ขายทุกๆท่านที่มาวันนี้
โอ้ย
ญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องที่เดิน ชิมช็อปชิม
โอ้โห เป็นพระเอกสายตลกพูดผิดพูดถูกตบมุกไปในตัว
เออ
เอาเป็นว่า ลูกตั้มเป็นพระเอก
อ่ะ
กูยังทำชิมจับชิมอยู่เลย
ลูกตั้มเป็นพระเอก
จริงๆ เพกโอเคครับ
นี่นางเอก
ใช่ค่ะ
นี่เป็นพระเอก
ครับผม
แล้วกูล่ะ
ไปเสิร์ฟน้ำไป
อ่ะ
ให้เขาสักตัวหนึ่ง
แต่งตัวมันบ่อยอ่ะ
เออ
มึงไม่มีตำแหน่งอื่นแล้วเหรอนอกจากเสิร์ฟน้ำกูแต่งตัวดีขนาดนี้เนี่ย
ทีแรกก็จะให้ จะให้เก่งกาจเป็นพระเอกเก่งกาจรู้ชิดชอบชัวอะไร มันก็เลยเป็นพระเอกไม่ได้
ก็ชิมช็อปชิม
เอางั้นคุณไปเป็นตัวโกง
ตัวโกงมี
อ่า
มีนางเอก
ค่ะ
มีพระเอก
อ่า
มีตัวโกง
อ่า
มีบทให้ไหม
บทมีคุณเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นจะขึ้นหน้าจอให้เป็นเป็นบท
ได้เลย
ครับครับ
เดินออกมาผู้หญิงเป็นนางเอกมาคนแรกก่อนพูดว่า
เออ
อ่าพูดมาไง
โอ้ยพ่อมารอแฟนรอตั้งนานมดกัดบวมหมดเลยอ่า
อันนี้คือบทเขา
อันนี้บทของคุณ
เดี๋ยวจะไปท่องแค่นี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็พระเอกเดินเข้ามา
แล้วเพกพูดยังไง
รอนานไหม
นานแล้ว
ไม่ใช่ คุณจะพูดว่ารอนานไหม
อ๋อ รอนานไหม
อ่าแล้วก็รอนานแล้วไปไหนมา รถติด
รถติด
อ่า และตัวโกงก็เข้ามา
มีบทเหมือนกัน
มีบทเหมือนกัน
ว่ายังไงบ้าง
นี่ใคร
นี่ใคร
ชี้ชี้นางเอกนะ
เข้าเข้าเข้าทางนี้สิ
อ๋อ
ชี้นางเอกนะ
เออ
นี่ใคร
นี่ใคร
อ่าพระเอกบอกนี่แฟนฉัน
นี่แฟนฉัน
ขอได้ไหม
ขอได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
อ่าไม่ได้งั้นแทง คุณใช้อาวุธแทงเขา
แทงเขา
อ่า
อ๋อผมเป็นตัวโกง
โอเค
โอเคโอเค
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นางเอกพระเอกตัวโกงโดนแทง
เออ
ต้องมีหมอมารักษา
ใครจะเป็นหมอล่ะคราวนี้
หมออ่ะ
หมอหมออ๋อเอาพ่อค้าปลาร้าทอดเอาเป็นหมอ
หมอก็ต้องบอกภูมิฐานคุณ
เนี่ย เนี่ยแล้วเนี่ย
มา
เวลาให้เรียกให้เล่นก็ไม่มาเวลาแจกให้เล่นไม่เล่น
มันไม่มีใครดูร้าน
มาเป็นหมอ
ไอ้เพชรอะไรเขาก็บอกว่ารู้กันนะสิ
เออ
เราแบบ ฟรีสไตล์เลย
มาเลย
ดีใจ
ขอพ่อค้ามาดูร้าน
ทิ้งไว้เลยร้าน
เป็นหมอให้หน่อย
เออ
หาคนขายให้หน่อยใครๆเดินเดินก็ขายให้เขาตัวสองร้อย
อ่า
เออ
โคตรแพงเลย
หมอไม่มีบท
หมอหมอ
หมอไม่ต้องบทเลยมาก
เอาไม่ไม่ไม่ต้องพูดเลยเหรอ
มาถึง ฉีดยาจบ
แอค acting อย่างเดียวเลย
acting อย่างเดียวฉีดยาให้จบ
เออแค่นั้นเนี่ย
มามาขึ้นมาเลยพี่ไม่มีใครซื้อขนาดนั้นหรอกร้านมึงกูเห็น
มีซื้อมีซื้อ
กูซื้อแบบเงียบๆให้เป็นหมอ
เออ หมอหมอ
ไม่มีบทด้วย
ไม่บทพระเอกโดนแทงปั๊บคุณมารักษาฉีดยาเลย
ฉีดยา
โอเคนะ
ตลกคณะนี้ทำไมขาดแคลนตัวเล่นเหรอ
นี่
นี่ผมมาขายของนะคุณให้ผมมาขึ้นมาเล่นอะไรเนี่ย
เพื่อความสนุกไง
ใช่
เราก็เป็นตลกสายเลือดด้วยกัน
อ่า
ถูกต้อง
โอเค
ลำบากทั้งการเล่นตกเย็นกูต้องมาเลี้ยงเหล้าพวกมึงอีก ทุกคืนทุกค่ำไม่
ก็
ดูแลน้อง
หยุดไม่หย่อน
น้องๆอยู่พี่เป็นพี่ก็ต้องดูแลน้อง
เออ
เมากันทุกวัน
ไปซะไปมึงอะ
ขยันแพ้เหมือน
อยู่ก่อนเล่นด้วยกัน
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
เล่นด้วยกัน
ห้าสี่สามสอง action
เอานะนางเอกก่อน
หนีพ่อ มารอแฟน รอตั้งนานมดกัด บวมหมดเลย
พระเอกมา
รอนานไหม
นานแล้วทำไมเพิ่งมา
รถติด
ตัวโกง
แฟนใคร
แฟนฉัน
ขอได้ไหม
ไม่ได้
งั้นแทงนะ
แทง
ชื่อ
โอ๊ย
หมอมาหมอ
หมอ
โอ้โหทุเรศ หนังผมก็เจ๊งสิครับพี่
อะไรอ่ะ
มันเล่นมันเล่นนิ่งมากเลยอ่ะ
มันต้องทำยังไง
มันนิ่งเกินไป
แล้วก็ทำไงอ่ะ
เต็มความสามารถแล้วนะ
เวทีเชิญยิ้มเชิญอร่อยมันต้องมีเสียงหัวเราะหน่อยสิพี่
เอาหมายถึงว่าละครต้องมี acting
มี acting มีเสียงหัวเราะ
หัวเราะสนุกสนาน
ใช่ครับ
เล่นแบบนี้มันนิ่งไป
นิ่งไป
เออใหม่ไว้ใหม่ไว้
เอาแบบหัวเราะสนุกสนาน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ห้าสี่สามสอง action
หนีหนีพ่อ มารอแฟนหมดกันหมดกัน
พระเอกมา
รอ รอรอรอยังไง รถติด
ตัวโกงมา
แฟนแฟนใคร แฟน แฟนแฟนฉัน ขอขอได้ไหม ไม่ได้ กำแพงนะ
หมอมา
หมอ
ไม่ได้ไม่ได้ มันขำเกินไปคุณดูดกัญชามาหรือเปล่า
ยังไงฮะเนี่ย
นี่หาตาไหลเลยนะ
อ้าวไหนบอกว่าให้ให้มีเสียงหัวเราะไง
มัน มัน มันเกินไป
เอ้า
มันหัวเราะสูงไป เอาเป็นเศร้าๆได้ไหมละครคุณธรรมอะคุณรู้จักไหม
หมายถึงว่าอะไรเมื่อกี้คือนิ่งไปก็ไม่ได้
ไม่ได้
สนุกเกินไปก็ไม่ดี
เอาเศร้าๆดีกว่าคุณธรรมอะละครคุณธรรมอะ
ให้มีดราม่านิดหน่อย
เป็นดราม่าได้ไหม
เอาลองลองลอง
เออ
ขายปลาร้าก็ดีอยู่แล้ว
ดราม่านะ ห้าสี่สามสอง action
นี่ว่า มารอมารอแฟน รอนานแล้ว หมดกันบัวบัวหมดเลย
พระเอกมา
รอรอดังไหม
สองชั่วโมง ทำไมเพิ่งมา
มันเจ็บ
ตัวโกงมา
แฟนใคร แฟนฉัน ขอได้ไหม ไม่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  ไม่ได้
โอ้
จะเอาจะเอา จะเอา ไม่ได้ งั้นแทงนะ
หมอหมอมา
อ่ะ
ไอสัตว์เหมือนลูกมึงเลยวะเนี่ย หมอมา
ไม่มีบทเลยเหี้ย ไม่ได้พูดเลยร้องไห้ฉีดยา
โอ๊ย จะเศร้าอะไรขนาดนั้น
อะไรของคุณเนี่ยอะไรอ่ะ
โอ้ยมันน้ำตาท่วมจอเกิน
ทำไมอ่ะ
ขอเปลี่ยนดีกว่า
เป็นอะไรอ่ะ
เอาให้มันมีจังหวะจากโคน
เปลี่ยนเปลี่ยนร้านนั่งอ่ะ
เปลี่ยนจังหวะยังไงครับ
ให้มันมีจังหวะหน่อยคุณมาร้องไห้หัวเราะมันไม่มีจังหวะเลย
โอ้อะไรวะ
เหมือนตลกมันต้องเล่นมีจังหวะมีจังหวะ
เศร้าก็ไม่ได้หัวเราะก็ไม่ดี
ไม่ดี
นิ่งก็ไม่ชอบ
ไม่ได้
ให้แบบเล่นเป็นจังหวะจากคน
จังหวะ
อ้าว
โอเค
จัดไปให้เอว
โอ้ย
อะไรก็ไม่ถูกใจเขา
ไม่เอาตั้งแต่ทีแรกวะ
ห้าสี่สามสอง action จังหวะจังหวะ
หนีพ่อ มารอแฟน รอตั้งนาน หมดกัด หัวมาแล้ว
พระเอก ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยบท
รอนานานไหม
สองชั่วโมง ทำไมเพิ่งมา
รถติด
ตัวกล้อง
โอ้ โอ้
แล้วก็จะมีแตก
แฟนใคร แฟนฉัน ขอได้ไหม ไม่ได้ งั้นแทง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไม่ตีก็เครื่อง
อะไรอยู่ไม่ถูกใจแล้วเหรอ
มันจังหวะอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่
ทำไมคุณเป็นอย่างนี้คุณทอม
ผมพูดอะไรคุณไม่เข้าใจกันเลยอ่ะ
ผมไม่เข้าใจเรื่องอะไรครับ
คือการทำหนังมันต้องมีอารมณ์เข้าใจไหมเขาว่า inner อารมณ์
อ๋อให้เอาการเอาการแสดงออกมาจากข้างใน
มีอารมณ์ขึ้นมา
ให้มีอารมณ์ร่วม
ถูกต้อง
อ๋อได้ได้ได้
มีอารมณ์
ได้ได้ได้
อ๋อแสดงว่าเราขาดอารมณ์
มีอารมณ์มีอารมณ์
เออจัดไป
ได้เลยได้เลยได้เลย
จัดไปเอ๊ะ
ห้าสี่สามสอง action โอ้โห
รอตั้งนาน หมดกัด บวมหมดเลย
พระเอก
โอ้ยอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน
รอนานไหมอ่ะ
สองชั่วโมง ทำไมเพิ่งมา
อ๋อ
โอ้ย
รถติด
โดโก
อ๋อ อ๋อ เออ อ๋อ อ๋อ
แล้ว
เนี่ยสองสามฉากแล้วเนี่ย อ๋อ อ๋อ นี่แฟนใครอ่ะ แฟนใคร นี่แฟนใคร แฟนฉัน ใครนะ แฟนฉัน ตื่นเช้าใช่ไหมเนี่ย ขอได้ไหม อ๋อ อ๋อ ไม่ได้ อ่านอ่าน อ๋อ
อืมงั้นแทงนะ
หมอมา
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไร อ๋อปวดท้องปวดท้อง ท้องเอง โอ้โห ทำอะไรคนฮาพอ มันไม่ได้ละผมว่ามันไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขอบคุณพี่จักรบุ๋มด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมว่าถ้าผมทำอย่างนี้บริษัท